สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากทานกุ้งแม่น้ำสดๆอ่ายังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เลย ดูคลิปนี้ครับ ราคาไม่แพง แล้วส่งถึงบ้านด้วย พบกับร้านขายกุ้งแม่น้ำแบบเคลื่อนที่สดจากจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับระบบเติมอากาศในน้ำทำให้กุ้งเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน คนขายชื่อคุณภิญญา ลองไปฟังคุณภิญญาเขาโฆษณากุ้งเขาดูครับ กุ้งพวกนี้เป็นกุ้งน้ำจืดใช่ไหมฮะ
ครับผม
เลี้ยงที่ไหนครับ
เลี้ยงอยู่ที่แปดริ้วในตัวเมืองแปดริ้ว
โอเค คุณภิญญาทำงี้มานานยัง
ก็ช่วงโควิดต้นแรกครับประมาณปีกว่าๆครับ
โถ กุ้งมีกี่ขนาดครับ
กุ้งจริงๆเลยมีประมาณสิบสามขนาดแต่ที่ผมเอามาวันนี้จะมีสี่ขนาดครับ
อ้าวบอกมาเลยอะไรบ้าง
ก็จะมียี่สิบห้าตัวโลแล้วก็ตัวเมียนะครับเป็นหัว
อ่า
หัวแก้วแล้วก็มีไข่นะครับแล้วก็ตัวเมียขนาดถัดไปก็คือตัวเมียสามสิบตัวโล
อ่า อืม
แล้วก็ตัวผู้อ่าสิบแปดถึงยี่สิบตัวโลครับ
อ่าหันมานี่ อ่า โอเค
ก็ราคาก็จะต่างกัน
ต่างกันโอเคนะฮะ
ครับแต่บริการส่งทุกที่ครับในกรุงเทพนะ
อ้าว ขอเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าหกเก้าสองเก้าห้าแปดเจ็ดแปดครับ
โอเค ขอให้ขายดีนะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ